สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ป๋าต่อไร้พ่ายทุกท่านนะครับเข้าสู่หมวดวิเคราะห์วิจารณ์เจาะลึกจบตรงนี้กับป๋าต่อไร้พ่ายนะครับวันนี้ขออนุญาตนั่งข้างป๋านะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเราจะมีจิตการที่ดีไปด้วยกันนะครับพรีเมียร์ลีกนะครับหนึ่งคู่นะครับวันนี้จะลงสนามนะครับมองกันก่อนเกมครับเลสเตอร์ซิตี้ครับจะเล่นใน King Power Stadium นะครับต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับ เลสเตอร์ซิตี้ครับสถานการณ์ตอนนี้หลังพิงฝาครับลูกทีมของรุดฟานิตรอยนะครับผลงานล่าสุดก็แพ้อาร์เซนอลนะครับ สองศูนย์ ในสนามแห่งนี้ครับ King Power นะครับตอนนี้นะครับลีกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับตกไปอยู่อันดับที่ สิบเก้า ของตารางด้วยผลงานเพียงแค่นะครับมี สิบเจ็ด แต้มครับจาก ยี่สิบห้า เกมนะครับนักเตะหลักๆนะครับยังเป็นนักเตะชุดเดิมครับที่จะลงให้กับทางด้านจิ้งจอกสยามก็เดิมๆครับวันนี้มีเจมี่วาร์ดี้ครับที่จะลงเป็นหน้าเป้านะครับฟาคุนโดคานูตนะครับสเตฟี่มาวิดิดี้ครับจะลงในเกมนี้ครับส่วนทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับลูกทีมของทางด้านโทมัสแฟรงค์เกมเริ่มดีขึ้นมาครับถือว่าเป็นเกมเริ่มม้ามืดนะครับเป็นทีมม้ามืดนะครับสำหรับนะครับไอ้ผึ้งน้อยแต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ผึ้งน้อยนะครับกลายเป็นผึ้งพิฆาตไปแล้วนะครับผลงานล่าสุดครับเล่นในรายการพรีเมียร์ลีกครับก็บุกไปชนะทางด้านขุนค้อนเวสต์แฮมในบ้านเลย หนึ่งศูนย์ ครับก็ถือว่าเริ่มดีขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับผลงานของลูกทีมของทางด้านโทมัสแฟรงค์นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของตารางในรายการพรีเมียร์ลีกนะครับด้วยผลงาน ยี่สิบห้า เกม สามสิบสี่ แต้ม นะครับนักเตะหลักๆครับวันนี้สมบูรณ์นะครับสำหรับนะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับพี่น้องซีมีวินซ่านะครับที่จะยืนเป็นหน้าเป้าปียองเอ็มโมโมครับแล้วก็มาเคลดัมกัสครับแล้วก็เควินเซตครับที่จะลงให้กับทางด้านเบรนท์ฟอร์ดในเกมนี้โจทย์ครับประโยคครับเขามองว่าวันนี้นะครับผู้มาเยือนอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยดีกว่าอยู่ที่ครึ่งกิโลเมตรครึ่งกิโลกรัมแต่ผมมองดูแล้วดีกว่า นะครับทุก ครั้งที่ลูกทีมของทางด้านโทมัสแฟรงค์เบรนท์ฟอร์ดนะครับเล่นกันเป็นทีมแล้วก็ช่วงนี้ฟอร์มดีแล้วก็เพิ่มเข้ามาคือเกมรุกหลากหลายคอร์เนอร์ฟรีคิกแล้วก็ความสามารถเฉพาะตัวของนักเตะป๋าเลยมองเกมนี้ครับไม่ต้องไปมองอะไรมากมายแล้วเกมนี้ครับ นะครับทีมเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ซิตี้ถึงจะหนีตายอย่างไรแต่ก็ไม่รอดครับด้วยสภาพทีมตอนนี้เป็นรองทางด้านเบรนท์ฟอร์ดครับจึงมองว่าวันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดครับผึ้งน้อยจะกลายเป็นผึ้งพิฆาตอีกครั้งจะชนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วจบครับเกมนี้สองประตูต่อหนึ่งขอให้พี่น้องโชคดีครับ